วิธีใช้เทมเพลตประมาณการรายรับรายจ่าย เทมเพลตนี้ใช้ได้ทั้งสำหรับธุรกิจหรือจะเป็นเงินส่วนตัวของเจ้าของกิจการก็นำไปปรับใช้ได้เช่นกันนะคะ หลักการที่เราจะใช้เนี่ยเพื่อที่จะดูว่าในแต่ละเดือนเนี่ยอีกหกเดือนข้างหน้าเราจะมีเงินรับจ่ายเนี่ยเพียงพอหรือเปล่า เรียกได้ว่าช่วยในการหมุนเงินนั่นเองนะคะ รายจ่ายที่เราจะเอามาใส่ในประมาณการอันนี้ส่วนใหญ่จะเป็นรายจ่ายที่เรารู้อยู่ล่วงหน้าอยู่แล้ว เช่นรายจ่ายประจำหรือรายจ่ายที่เรามีเครดิต หรือเงินที่เรากำลังจะต้องรับในอนาคต พวกนี้เราเอามาหยอดล่วงหน้าไว้ได้เลย เพื่อดูคร่าวๆอาจจะไม่ต้องเป๊ะ ว่าโดยคร่าวๆแล้วเนี่ยเงินมันติดขัดตรงจุดไหนหรือเปล่า เราจะได้โยกย้ายรายรับรายจ่ายเราถูก รายรับเดือนนี้ติดลบ แต่มันไปบวกมากๆในเดือนถัดไป เราก็อาจจะค่อยต่อรองเจ้าหนี้เพื่อโยกรายจ่ายออกไป สิบห้า วันหรือ หนึ่ง เดือนนะคะ วิธีการใช้งานนะคะเบื้องต้นเนี่ยถ้าคุณเปิดตัวปุ่มบวกตรงนี้ออกมาทั้งหมดนะคะ คุณก็จะเห็นว่าเทมเพลตนี้สามารถดูข้อมูลย้อนหลังได้สูงสุด หก เดือนนะคะ คุณสามารถเลือกเดือนแรกได้ค่ะว่าคุณเดือนปัจจุบันที่คุณจะดูข้อมูลเนี่ยคือเดือนไหน ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกวันที่ในเดือนไหนก็ในวันที่ไหนก็ได้ของเดือนที่คุณจะดูนะคะ อย่างนี้เราจะเลือกของธันวาเราก็ใส่วันที่เท่าไหร่ก็ได้ของเดือนธันวาปี สองพันยี่สิบห้า แล้วมันก็จะเปลี่ยนเดือนถัดไปให้เองอีก ห้า เดือนข้างหน้ารวมเป็น หก เดือนนะคะ ส่วนตรงนี้ที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือนอกจากเราอยากจะรู้แล้วว่ารายรับรายจ่ายของเราแต่ละเดือนมันเท่าไหร่มันพอหรือเปล่าเนี่ยเราอาจจะอยากรู้รายละเอียดเพิ่มขึ้นไปกว่านั้นว่ารายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนที่มันพอหรือไม่พอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเงินเนี่ยมันออกไปในกิจกรรมไหนก็คือเราแยกตามกิจกรรมกระแสเงินสดนั่นเองซึ่งจะมีทั้งหมดสามกิจกรรมด้วยกัน หนึ่งคือกิจกรรมดำเนินธุรกิจ และสองกิจกรรมที่เกี่ยวกับการลงทุนและการขยายกิจการและสามกิจกรรมเกี่ยวกับการหาแหล่งเงินทุนหรือการกู้เงินสินเชื่อต่างๆนั่นเองแบ่งเป็นสามกิจกรรมนะคะมาดูวิธีการใช้งานได้เลยนะคะเริ่มต้นกรอกวันที่ค่ะวันที่เนี่ยคุณสามารถกรอกแค่วันและเดือนแล้วก็ enter ได้เลย ปีมันจะขึ้นให้เป็นปีปัจจุบันอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะ ใช้เป็นปีคริสตศักราชนะคะ หรือคุณจะดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อเลือกตามปฏิทินก็ได้ ประเภทกิจกรรม เลือกจากกิจกรรมกระแสเงินสดที่มีตัวเลือกให้อยู่แล้ว สาม กิจกรรมนี้นะคะ แต่มีตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือยอดคงเหลือยกมาตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยเพื่อให้ทุกๆต้นเดือนน่ะคุณมาหยอดยอดคงเหลือล่าสุดเพื่อความชัวร์เพื่อความแน่นอนนะคะ เพราะในแต่ละเดือนที่เราใส่ไว้ยอดคงเหลือก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ใช่ยอดคงเหลือที่แท้จริงมันเป็นเพียงการประมาณการ เพราะฉะนั้นเวลาคุณจะประมาณการเนี่ยคุณสามารถมาใส่ยอดคงเหลือกรอกไว้ได้ด้วยตัวเองในช่องคงเหลือนะคะ วันต่อไปคุณก็กรอกรายการได้เลยว่ามันจะมีจ่ายอะไรเมื่อไหร่ยังไงนะคะ ตัวอย่างที่ทำไว้ให้ดูแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าของเดือนธันวาคมมียอดคงเหลือเงินคงเหลืออยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กว่าบาทเนี่ยนะคะ มีรายรับรายจ่ายดังนี้นะคะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เงินจะติดลบ คือช่วงวันที่แปดหรือช่วงกลางเดือนนี้นะคะ เราก็ต้องมาคอยหมุนแล้วค่ะว่าจะย้ายอะไรออกอะไรเข้า เราสามารถมาดูในคอลัมน์ deadline ที่เรากรอกเอาไว้เป็นข้อมูลให้ตัวเองได้ว่า อันไหนที่มันยังไม่ถึง deadline มันขยับมันย้ายหรือมันต่อรองไปได้อีกไหม เพื่อไม่ให้ยอดเงินมันติดลบมันจะได้เพียงพอนะคะสำหรับเดือนธันวาที่เรากรอกข้อมูลไว้เสร็จแล้วเนี่ยพอเดือนถัดไปหนึ่งมกราเราก็มาใส่ยอดคงเหลือใหม่ ว่าวันที่หนึ่งมกราเนี่ยมียอดคงเหลือเท่าไหร่เราจะไม่ดูของเดือนธันวาแล้ว ก็คือจบไปเป็นเดือนๆประมาณการจบไปเป็นเดือนๆนะคะ ส่วนด้านบนเนี้ยสิ่งที่มันสรุปให้ดูได้แบบเร็วๆก็คือเราจะรู้ได้ทันที เดี๋ยวเปิดซ่อนก่อน อย่างอันเนี้ยเราเห็นแล้วว่าเดือนมกรากุมภาเนี่ยมันติดลบ แต่เงินมันจะเป็นก้อนใหญ่เข้าอีกทีเดือนมีนา อันเนี้ยเราต้องมาลองดูลงรายละเอียดว่าไอ้ที่มันติดลบเนี่ยมันติดลบเพราะอะไร เราสามารถเลื่อนรายจ่ายของมกรากุมภาไปได้ไหม หรือเราสามารถเลื่อนรายรับขึ้นมาได้ไหม หรือถ้ามันเป็นเงินที่ไปหนักอยู่ช่วงกิจกรรมการลงทุนอย่างเงี้ย มาลงทุน หกแสน กว่าบาทของเดือนมกราเนี่ย เลื่อนออกไปก่อนได้ไหม ตรงนี้ล่ะค่ะ ถ้าเรามีข้อมูลที่เพียงพอเราจะสามารถปรับกลยุทธ์วางแผนการใช้จ่ายของเราได้ทันท่วงที รู้ล่วงหน้า มันจะไม่ใช่ว่ามารู้เอาวันนั้น แล้วมันแก้อะไรไม่ทันนะคะ เกิดเป็นต้นทุนของความไม่มีข้อมูลขึ้นมาอีกนะคะ ตรงวันที่ที่คุณจะเลือกว่าปัจจุบันเดือนที่คุณจะดูเป็นเดือนอะไรเนี่ย จะเป็นเดือนปัจจุบันหรือเดือนย้อนหลังอะไรก็ได้นะคะ คุณสามารถเลือกได้เลย ไม่เกี่ยวว่ามันใช่เดือนปัจจุบันหรือเปล่านะคะ เลือกย้อนหลังยังไงก็ได้ เท่าที่ด้านล่างมันมีข้อมูลมันก็จะสรุปมาให้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกในเดือนที่คุณไม่มีข้อมูลอย่างนี้ มันก็จะเป็นศูนย์อย่างนี้นะคะ เลือกแค่เฉพาะเดือนแรกนะคะ เดือนต่อไปมันก็จะรันให้อัตโนมัติ หน้านี้ใช้ต่อเนื่องได้เรื่อยๆยาวๆ ไม่ต้องทำไฟล์ใหม่นะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วมันจะมาอัปเดตจากการที่คุณเลือกวันที่ปัจจุบันตรงนี้อยู่แล้ว วันที่เก่าๆที่คุณอาจจะกรอกไว้ สาม ปี สี่ ปีอะไร มันก็จะผ่านไปไม่เป็นไรปล่อยมันเลยนะคะ ในกรณีที่คุณอยากจะแทรกบรรทัด ซึ่งจริงๆอ่ะคุณไม่จำเป็นต้องแทรกก็ได้นะคะ คุณสามารถใช้ฟิลเตอร์ตรงนี้ เพื่อให้มันฟิลเตอร์เรียงลำดับวันที่ก็ได้ แต่ในกรณีถ้าอยากจะแทรกนะคะ สามารถแทรกได้ แทรกแถวแบบนี้ได้เลย และเวลาแทรกอย่าลืมว่าคัดลอกสูตรมันลงมาด้วยนะคะ สูตรมันจะมีอยู่สองคอลัมน์ คือคงเหลือกับเดือนตรงนี้ ลากสูตรมันลงมาด้วย หรือจะคัดลอกทั้งแถวเลย มาวาง แล้วค่อยลบข้อมูลออกก็ได้ ในช่องเดือนตรงนี้ก็เป็นสูตรสาเหตุที่ทำไมจะต้องมีช่องเดือนตรงนี้นะคะ ช่องเดือนตัวเนี้ย มันขึ้นให้อัตโนมัติ ซึ่งมีหรือไม่มีก็ได้ แต่สาเหตุที่ขึ้นมาอย่างนี้ เพื่อให้เวลาคุณอยากจะฟิลเตอร์เป็นบางเดือน คุณจะได้สามารถมาเลือกฟิลเตอร์ได้จากตรงนี้นะคะ ไฟล์นี้เรียบง่าย แต่เชื่อว่าเป็นประโยชน์มากๆนะคะ ในการวางแผนการจัดการเงินหมุนเวียนเงินใน หก เดือนข้างหน้า แนะนำเพิ่มเติมว่าสำหรับท่านเจ้าของกิจการที่บางทีเงินมันอาจจะปะปนกันนะคะ คุณจะรวมหน้านี้ทั้งเงินกิจการและเงินส่วนตัวเลยก็ได้ หรือคุณจะสร้างแท็บเพิ่ม คลิกขวาและ Duplicate แท็บ แท็บหนึ่งเป็นของกิจการ อีกแท็บหนึ่งเป็นส่วนบุคคล เพื่อจัดการทีเดียวก็ได้เช่นกันนะคะ และเริ่มใช้งานได้เลยค่ะ ลุยค่ะ